สวัสดีครับพี่แม็กคุณเห็นนะครับผม วันนี้วันจันทร์นะครับผมนี่ครับเป็นวันที่ หนักที่สุดนะครับผม เอาเจ๊ครับผมเจ๊ โชว์ห้านิ้วได้ไหมฮะ <laughs> นี่นะครับผม ก็วันจันทร์นี้พี่แม็กจะลงของเยอะหน่อยนะครับผมหนักหนักไปที่ทางข้าวนะครับผมนี่นะ ข้าวนี่ได้ส่งใครบ้างยังนะ ยังใช่ไหม ข้าวนี่เดี๋ยวเราต้องไปส่งเขาเยอะเลยนะครับผมนี่นะ ก็จัดไปทุกตัวนะครับผม นี่ครับสินค้านี่มารอจ้อ นี่ครับผมก็ ครับพี่แม็กคุณเห็นนะครับผมนี่นะครับ ยามเย็นที่ เลิกงานนะครับพี่แม็กก็ จะออกปฏิบัติการอีกทีนะครับผมอ่าเด็กๆครับเชิญครับเชิญ เชิญเลยโอเคครับแน่หนูอะ นะปื้มหรอแน่ อ๋อประวัติดีเข้ามาได้ไหม แล้วแล้วหนูแล้วหนูปืนอ่ะ แล้วหนูกลัวกันลูกแว่แล้ว เผื่อมาถึงโอ้ดาคาเวพติ จักแกปืออ้ออยู่เนี่ย นกกุ้ยนี่มันหรอนกกุ้ย
ไอ้มันจะติดราคา
แต่ที่เราคอเสียแต่
แต่ชีวิตกินยาแล้วมานี่ก็
เออ อย่าเต้นนะวัดบาทเลยดอนเต้นแต่ที่เราคอกันนะ ปุ้ยกลัวอ้าจะเอาเนี่ยเหมือ โอเคเดี๋ยวพี่แม็กจะต้องไปส่งข้าวนะครับผมนะพอดีลูกค้าส่งเฮ้ยสั่งนะครับผม ก็จัดไปเอาไปให้ครับผมเอาวิจอเลเยดูมาเอาไปให้ปุยนี้ให้ปุยแต่รู้หรอมาจ้าหมอ จุกี้ได้ปุยด่าอาจะอ้อจะอ้อ นั่นโอ้ยเจเนอะหมอบาเลชาเล่นซื้อหิกับปลาผลุดอกอะหมอ เล่นหนึ่งเหรอจ๊ะ
เว้ยอ่ะอ่ะอ่ะ
โอเคจ้อดับเบิลอ้อจ้ออ้อก็เคยปุยดออ้อโอ้โหลูกค้านะครับผม
มาว่า
เดี๋ยวถ้าพี่แม็กถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะเลี้ยงให้หมดเลยลูกค้าพี่แม็กที่มาเนี่ยนะ
อาป้าก็ให้ยังแล้วหมอไหวก็ให้มันแล้วหมอ
ตอนข้าวนี่จะชั่วโมงกับบ่ายให้แล้ว แปดสามหกนะ
ไปตา
แม่โอเคนะครับผมอันนี้บอกผ่านออนไลน์เลยนะ <laughs> นกวินเตชิกุลาขึ้นมาหรอ โอเคครับผมนี่นะ สองท่อนนะครับผม ก็ส่งลูกค้านะครับผม โอเคครับถึงแล้วนะครับผมจ้อสวัสดีครับผม
เอาโอเคครับ
โอเคครับผมโอ้โหนี่มัน อดีตทหารนาวิกโยธินครับผม
ใช้ได้นะ โอ้โหนี่เขาทหารนี่
ครับผม
นี่เขากะเหรี่ยงทหารนี่เขาไม่
ครับผมนี่บ้านลูกค้านะครับ ก็ต้องแบกลงไปนะครับผม บริการให้ถึงที่เลยยี่เมื่อเอาคอยเลอร์แต่พลันเนี่ย ใช่แล้วเมื่อ อย่าทุ่มอยู่ได้อย่าถ่ายวิดีโอกันนะ โอเคเดี๋ยวจะถึงบ้านแล้ว